สวัสดีครับเราช่องไอเดโปนะครับแล้วก็กับวิดีโอเกม TABS กันนะฮะหรือว่าเกมต่อที่ผมชอบเรียกนะครับเออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราได้มาทำการเล่นพี่อ่าอะไรวะนักรบอวกาศแบบก็มีเกาะบาเรียนะครับเออจะเรียกมันว่าอะไรดีนะครับนะเออนั่นแหละมันมีเกาะบาเรียนะครับซึ่งหลายคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วนะครับสำหรับมนุษย์อวกาศตัวนี้แต่ใครยังไม่เคยเห็นเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับนะซึ่งบอกเลยนะครับนะไอตัวนี้นะครับมันจะมีปืนที่แบบโอ้โหดูครับมันเหมือนปืนยิงเด็กเล่นเลยว่ะไอที่ไอที่เด็กเล่นกันนะครับมันเป็นไอปืนอะไรนะปืนยางอ่ะที่มันที่มันใส่ลูกอะไรข้างในส้มๆนะครับนะใส่ไปแล้วก็ยิงออกมาเป็นลูกคล้ายๆลูกดอกนะเออนะครับเหมือนมากนะครับนะโอเคนะครับมาดูกันนะครับสำหรับพี่บาเรียของเรานะครับมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Energy Shield นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าอ่ามันแปลว่าอะไรพลังโล่อ๋อพลังโล่แต่ผมจะเรียกมันว่าบาเรียละกันนักรบบาเรียนะครับนะนักนักรบหน่วยรบบาเรียเออจะเรียกอะไรก็ช่างเถอะนะจะขอให้มีบาเรียนำนำนำหลังนำหน้าอะไรก็ช่างเถอะนะครับนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับมีราคาถึง สองพัน กันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าพี่เขาจะทำอะไรได้นะครับโดย map นี้ผมจะเอาเป็นแบบว่า map เปล่าๆนะครับนะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับหลายคนจะได้ไม่ต้องทวงถามถึงเรื่อง map สักเท่าไหร่ละนะครับนะโอเคนะครับผมจะเป็นสี่ทางนะครับเพื่อลุมมันตัวเดียวดูซิจะเป็นยังไงนะครับไป อ่ะเอาละครับสำหรับชุดแรกนะครับผมขอเอาเออกลุ่มชนเผ่านะครับถือหอกนะครับเออเพื่อเป็นการทดสอบบาเรียนะครับนะซึ่งหลายคนบางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นบางคนก็เคยเห็นแล้วนะครับซึ่งมาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเอาละนะครับนะมืออีกข้างหนึ่งมันถือระเบิดอะไรสักอย่างนะครับนะเหมือนจะเป็นโอ้โหเฮ้ยมันเป็นบาเรียโอ้โหเด้งแล้วนะครับนะเด้งเด้งตุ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 งเอาแล้วทำไมมันไม่มีบาเรียวะเนี่ยนะครับนะเอาผมเข้าไปไม่ได้นะครับในบาเรียนี้เอ้าบาเรียติดบั๊กนะครับนะไม่มีบาเรียขึ้นว่ะเอ้าอะไรวะเนี่ยหรือว่าจะเป็นเป็นเป็นเฉพาะด่านนะครับโอ้โหแต่บอกเลยว่าไอ้พวกนี้นะครับพากันโยนนะครับนะเด้ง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 ปักตัวเอง <laughs> เฮ้ยบาเรียบั๊กไม่สวยเลยอุตส่าห์อยากเปิดฉากแบบเท่ๆเอาใหม่เอาใหม่ เอาละตะกี้ขอใหม่นะครับผิดพลาดกันทางเทคนิคนะครับนะเนื่องจากบาเรียแม่งบั๊กนะครับนะอ่ะมาเริ่มกันใหม่นะครับท่านผู้ชมอ่ะมาดูกันนะครับนะคราวนี้นะครับไม่ได้เรียกแต่พวกของมาแล้วแม่งเรียกมาทั้งตำบลนะครับของชนเผ่าข่อยเอาละนี่เป็นไงโอ้โหบาเรียอย่างเท่นะครับท่านผู้ชมแม่สุดยอดนะครับทำเป็นตื่นเต้นไม่ได้ทำอย่างก็ไม่เคยเห็นไอ้ข่อยเอ้ยนะครับนะ <laughs> เออนะครับเคยเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหช้างยังชนเข้าไปไม่ได้เลยครับนี่คือบาเรียที่สร้างจากสนามพลังเอ่อไวเบเนียมของวากันดาพูดไปมั่วแล้วครับผม ช้างยังเข้าไปไม่ได้ท่านผู้ชมนะครับโอ้โห โอ้สมกับชื่อจริงๆเลยนะครับ Energy Barrier นะครับโอ้โหแต่บอกเลยว่าปืนมันแรงมากอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่ายิงขยายใหญ่ละยิงขยายใหญ่ละเอออ่ะอ่ะติดอยู่ใต้ท้องช้างแล้วช้างมันโอ้โห ช้างผอม โอ้โหช้างบอกโอ้โหตะกี้น้ำหนักลดไปโอ้ห้าสิบกิโลเลยโอ้ผมว่าช้างมันหนักกว่านั้นนะร้อยโลเลยก็ได้นะครับนะโอ้โห แหม่ ตายนะครับนะเออตัวนี้มันเหมาะสำหรับเออโร่จริงๆนะครับผมว่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันต้องเล่นกับ กับนักรบอวกาศมานะตัวนี้ถึงจะเหมาะ อ่ะเอาละครับต่อมามาเจอกับเผ่ากรีกนะครับซึ่งบอกได้เป็นพี่โตด้วยนะครับนะดูซิว่าการพุ่งชนของพี่โตจะทะลุบาเรียมาได้หรือเปล่านะครับซึ่งก็บอกเลยว่าคราวนี้นะครับนะไอ้พวกอวกาศนะครับนักรบอวกาศนะครับเอานี่มาด้วยนะครับนะเออเพื่อยิงอยู่ด้านหลังนะครับปืนระเบิดไขมันเอาละนะยิงเข้าไปยิงเข้าไปสร้างบาเรียไปด้วยเร็วเข้าโอ้ยเอาเพื่อนมึงอยู่ด้านนอกสวยแล้วไม่นะไอ้จออยู่ด้านนอกเอาเอาทำไมเครื่องกูแหลกวะเนี่ยนะครับนะโอเคเครื่องหลอกแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โอ้โอ้แหลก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 เอาใหม่เอาใหม่อ่ะตรงนี้นะครับนะโอเคมานะครับนะโอ้โหพี่โตนะครับตายตายเอ้ยแหลกจังวะ แม่ง ค่ะคราวนี้นะครับเจอกับนี่โอ้โหนะครับนะแก๊งบาริสต้าดูซิว่ามันจะยิงเข้าไปท่านผู้ชมคอยดูนะคอยดูนะมันช้าแล้วนะครับนะมันช้าแล้วมันช้าแล้วมันช้าแล้วเสียบดฮูโอ้โหเด้งกลับนะครับโดนพวกตัวเองหรือเปล่าโดนตัวเองหรือเปล่าโอ้โหโดนตัวเองนะครับเอาดิเอาดิเออบาริสต้าธนูยักษ์เหรอกันได้หมดเว้ยโอ้โหบาริสต้าแม่งขยายใหญ่เองเออกูทำมาทั้งชีวิตยังไม่เคยใหญ่เท่านี้มาก่อนเลยนะครับไอคนสร้างนะครับนะ <laughs> โอ้ยิงมันจิ้ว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 กลับมาเด้งใส่ตัวเองโอ้โหนะครับเออเอาเอาเออโอ้โหตัวนี้มันทำให้เครื่องแหลกได้เลยได้นะครับนะไอ้บาเรียชิวเนี่ยนะครับนะเออโอ้โหนะครับเอาเอาไอ้นี่เอายิงใส่พื้นอย่างละนั้นโอ้ยไหวอยู่บ่หำน้อยจะไหวอยู่บ่เออผมไม่ไหวแล้วครับไอ้โอ้โห ตายนะครับนะ โอ้โหเมื่อฆ่าเสร็จมันก็จะปล่อยบาเรียลงมานะครับนะฟึบแล้วก็สร้างขึ้นไปใหม่ <laughs> อะไรมึงเนี่ยนะครับ อ่ะเอาละต่อมาผมจะไม่เอาทุกเผ่าสู้กับมันแล้วผมจะเอาเครื่องยิงอ่ะนะครับเพื่อทดสอบบาเรียวากันดาของมันเนี่ยนะครับนะว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับที่ผมบอกวากันดาแต่ผมผมพูดเล่นนะผมพูดมั่วนะอย่าฟังผมนะเออมันก็คือโลบาเรียนี่แหละนะครับนะโอเคมาดูกันนะครับว่าฮาวาชาจะสามารถยิงมันได้หรือเปล่าเอาแหละพวกเรายิงธนูล้านเล่มนะครับนะเออที่จริงมีแค่ร้อยนะพูดไปเวอร์สักขนาดนั้นเองอะเออนะครับนะเอาละยิงไปแล้วตุ้มตุ้มตุ้มเซเดเฮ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 โอ้โหเด้งกลับฮาวาชากูไม่เคยเห็นฮาวาชาเด้งกลับเลยโอ้โหโอ้โหมึงยิงกลับไปทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะครับ <laughs> ยิงมาทางไหนกลับไปทางนั้นนะครับโอ้ฮาวาชาบอกโอ้นี่กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันเนี้ยโอ้ตายแล้วนะครับแม่ เอาละครับต่อมาต้องเป็นเครื่องยิงหินนะครับดูซิว่าเครื่องยิงหินจะสามารถทะลุได้หรือเปล่าเอาละโดนไปฟูเฮ้ยมันสร้างไม่ทันแน่ๆเลยว่ะสร้างไม่ทันแน่ๆเลยโดนหัวมันแน่โดนแน่โดนแน่เอาเฮ้ยโอ้โหตะกี้ธนูมาจากไหนวะเฮ้ยมันสร้างทันนะครับโอ้โห เฮ้ยโคตร epic อะมันสร้างทันนะครับท่านผู้ชมโอ้โหสนุกไปเลยทีนี้ยิงจิ้วๆเลยนะครับนะเออเอาเอาเออดูมันเออเออเออเอามันเข้าไปพวกเราถล่มเร็วไอ้นี่มันมีอาวุธล้ำหน้าจริงๆเลยอู้มันทำอะไรของมันวะเนี่ยเอาเพื่อนเราเป็นไรวะนะเอาเอาเอาไอ้จอร์ดเป็นไรวะเนี่ยเอ้ยช่วยกูด้วยกูจะอ้วกแล้วโอ้โหนะครับ เฮ้ยบาเรียมันแข็งเกินพวกเรายิงเข้าไป โอ้โห จิมมี่โอ้โหช่วยกูด้วยกูเป็นเหมือนบักจอร์ดแล้วโอ้โหนะครับบาเรียเปิดทันตะกี้อ้าวเครื่องกูเป็นอะไรวะเนี่ยเอาเอาเอาเดี๋ยวก่อนโอ้โหตายนะครับนะตะกี้มันเปิดบาเรียนะครับมาบาเรียมีหมดด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วเครื่องผมก็แหลกไปแป๊บหนึ่งนะครับนะตอนที่มันสร้างไอ้ตัวนี้มันกิน มันกินการ์ดหน้าจอแน่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เอาละครับต่อมามาเอาดาวินชีนะครับซึ่งดาวินชีนี่นี่สร้างอาวุธรถถังมานะครับซ้อนถังสมัยก่อนเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหดาวินชีบอกพวกเราไม่ต้องห้ามไม่ต้องกลัวหรอกยิงมัน เอาไม่ยิงอ่ะ โอ้โหดาวินชีไม่ยิงนะครับพอฉลาดนะครับพอรู้ว่านี่มันเป็นบาเรียนะครับจะรอโอกาสตอนที่มันเปิดนะครับนะ โอ้โหนะครับดาวินชีฉลาดมากนะครับนะดาวินชีใช้ความสามารถและสิ่งที่ตัวเองเห็นนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่อยากเปลืองลูกกระสุนนะครับนะรอให้มันเปิดนะครับนะซึ่งตอนนี้นะครับไอ้นี่ยังไม่เปิดนะครับนะไหนลองสัมผัสดูดิถ้ามันอยู่ด้านในจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหด้านอยู่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เฮ้ยก่อเปิดแล้วนี่โอ้โหยิงเลยนะครับนะโอ้แล้วมันก็สร้างอีกรอบหนึ่งนะครับดาวินชีก็ไม่ยิงแล้วนะครับนะพอแล้วพอก่อนนะครับนะพอรู้ว่ายิงไม่ได้นะครับโอ้โหดาวินชีโคตรฉลาดเลยว่ะนะครับนะโอเคจัดการมันมันจะแตกแล้วเอาละเตรียมพร้อมพวกเราเตรียมพร้อมยิงบาเรียมันแตกแล้วนี่นี่แหละนี่แหละโอ้โหเรียบร้อยนะครับไอ้นี่โดนตะรุมบอลอ่าเป็นไงดาวินชีฉลาดขนาดไหนนะท่านผู้ชมฆ่ามันได้นะครับ เอาละครับแล้วตัวต่อมาก็ต้องมาเจอกับพ่อมดกันดำนะครับซึ่งมาดูกับพ่อมดกันดำนะครับจะสามารถใช้พลังพ่อมดของเขานะครับทะลุข้ามเกาะบาเรียได้หรือเปล่านะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่ามาดูซิจะเป็นยังไงเออซึ่งบอกเลยว่าเวทมนต์นี่โอ้โหเวทมนต์ทะลุเว้ยเฮ้ยทะลุเข้าไปข้างในเลยท่านผู้ชมดูตั้งใจดูให้ดีทะลุเกาะเลยนะครับโอ้โหดูลำแสงลำแสงอุลตร้าเฮ้ยทะลุเข้าไปเลยนะครับนะทะลุเข้าไปเลยโอ้โหไอ้นี่นะครับหมุนข้างในบาเรียเลยนะครับเรียบร้อยอะตายเลยนะครับนะเฮ้อต้องเจอเวทมนต์เวทมนต์กับวิทยาศาสตร์มันของคู่กันเลยนะไอ้หนูฮ่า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 แกจะมีบาเรียล้ำหน้าขนาดไหนก็ไม่สู้เวทมนต์ฉันหรอก อ่ะเอาละมาลองฝูงน้องทอดูนะครับนะเพราะว่ามันทั้งฟ้าผ่าได้แล้วก็โยนค้อนได้นะครับนะซึ่งมันเป็นการตีระยะไกลทั้งนั้นเอาละมาเจอกัน โยนไปแล้วเซเรเฮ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 เอาเฮ้อไม่ทันแม่งค้อนเร็วเกินโอ้โหนะครับ ตาย อ่ะงั้นผมให้มันไกลกว่านี้แล้วกันอ่ะซึ่งอวยพรให้บักทอมันโยนไม่ไกลขนาดนั้นล่ะเอออ่ะรีบสร้างบาเรียนะไอ้หนูนะอ่ะได้เลยครับพ่อผมจะไม่พลาดเหมือนครั้งตะกี้แล้วรีบสร้างรีบสร้างเร็วๆอย่าลีลาเดี๋ยวมึงได้ตายนะครับเอาละโยนค้อนไปแล้วตุ่มอุ้ย เจอโอ้โหอ่ะเอายังไงบางตัวติดบางตัวไม่ติดโอ้โหโดนฟ้าผ่าโอ้โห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 ฮ่อฮ่อไอ้พวกมนุษย์แกมีสิทธิ์อะไรที่จะชนะเวทมนต์ได้นะครับนะโอ้โหเจอสายฟ้าไปนะครับของทอนะครับ สิ่งมองแท่งเลยนะครับนะเออ เอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับโอดินนะครับหรือว่าพ่อทอตะกี้นะครับซึ่งก็บอกเลยว่าอ่ะเอาสิสู้กันจะเป็นไงเอาโยนเข้าไปแล้วนะครับโดนไหมไม่โดนนะครับเอายิงพลาดเอาไอ้นี่เด้งกลับไปเด้งกลับมาเอาเดี๋ยวผมคิดว่ามันต้องเด้งกลับไปเด้งกลับมานะคอยดูนะคอยดูนะนั่นไงนั่นไงนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำกูว่าแล้วมันต้องเล่นปิงปองกันนะครับท่านผู้ชมอ่ะเด้งกันไปอ่ะเด้งกันมาเออเอาไอ้นี่เด้งมาปุ๊บอ่ะเอา เอา เออเอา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  เอาพ่อโอดินเสียทรงนิดหน่อยโอ้ฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรฉันกลับมาดีแล้วฉันกลับมาดีแล้วนะครับนะอ่ะดูดิอ่ะเออเอาปักตัวเองก็ไม่ได้อีก เฮ้ยชีวิตอ่ะอ่ะเด้งกันไปเออเอ้ยโดนแล้วเว้ยเฮ้ยเป็นไงล่ะไอ้หนูขาอ่อนเลยไหมล่ะโดนของตัวเองนะครับนะเออนะครับผมคิดว่าสำหรับคลิปคลิปนี้แล้วให้คิดแบบคร่าวๆนะผมคิดว่าบาเรียแพ้นะครับนะแพ้ซูดแน่นอนเอ้ยแพ้ทันเดอร์ทำไมมันชอบเรียกซูดวะน้องๆเขาเขาเตือนกันแล้วนะพี่ไม่ใช่ซูดไม่ใช่ซูดนะครับนะเออพี่ชอบพูดผิดนะโอดินโอดินนะฮะ อ่ะเอาละนะมันต้องเจอกับธนูเวทมนต์และธนูสามสีนะครับผมคิดว่าน่าจะทะลุนะเพราะว่าไอ้ธนูเวทมนต์ก็เป็น อันนี้ใช่ไหมล่ะนะครับนะก็เป็นเวทมนต์นะครับเอาละพร้อมยิงยังนะครับนะเอาละนายพร้อมยิงยังพวกเอาละฉันพร้อมยิงแล้วนะครับนะโอ้โหบาเรียมันทำให้เครื่องผมแหลกจริงๆเลยว่ะดูนะพอหันไปด้านขวานะครับไม่เป็นไรพอหันไปด้านซ้ายเท่านั้นแหละดีขึ้นนะครับนะหันไปด้านขวาเท่านั้นแหละกระตุกยิงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเครื่องนี่กูแหลกเลยนะครับเอาละยิงไปแล้วนะครับนี่คือการ slow แบบ slow motion ของจริงปุ๊บเป็นไงเอาเด้งกลับชิบหายแล้วโดนของตัวเองแน่มึงอุ้ยเกือบแล้วไม่ล่ะฉิวเฉียดนะครับไอ้นี่ก็มีบาเรียเหมือนกันโอ้โหนะครับนะพี่ธนูสามสีก็ของแรงถึงเครื่องนะครับตัวดำปิดปีแล้วนะครับตอนนี้โอเคคุณว่าใครจะชนะเครื่องผมแหลกผมเล่นไม่สนุกอ่ะท่านผู้ชมก็ดูไม่สนุกอ่ะ เซ็งกับไอ้ตัวบ้าเนี่ยเอออ่ะอ่ะเออเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะไปอัพคอมแล้วเอาแบบแรงๆไปเลยนะครับเอาแบบให้เล่นเกมนี้ลื่นๆเลยหลายๆตัวนะครับนะเออเอาไม่ชนะกันสักทีหรอกอ่ะขอข้ามไปเลยดีกว่านะครับ เอาละไซตามะมึงรีบเคลียร์เลยรีบจัดไอ้นี่ก่อนที่มันจะสร้างบาเรียเฮ้ยเฮ้ย มันโยนอะไรวะมันโยนธนูนะครับตะกี้นะครับนะมันเป็นบาเรียนะครับแต่มันโยนพลาดมันโยนพลาดนะครับเฮ้ยผมน่าจะจับสโลทันเอาไปดมไข่เขาทำไมล่ะเอ้า เรียบร้อยนะครับไซตามะก็ชนะได้ตามเคยนะครับนะแต่ผมอยากเห็นบาเรียตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะอ่ะ มาดูภาพช้ากันใหม่นะครับน้องๆนะครับยิงไปแล้วนะครับนะเอาละปล่อยไปปุ๊บมันจะเป็นลูกธนูด้วยนะครับธนูทำไมไซโค้งอย่างนั้นวะเฮ้ยแล้วทำไมไม่ลงพื้นอ่ะแล้วไอ้นี่จะใช้บาเรียยังไงเอ้าตายปิวไปนู่นเลยนะครับมันปิวไปไกลถึงไหนเนี่ยโดนต่อยนะครับโอ้โหกระเด็นโอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่ผมกดนี่ผมกดกดชิปวิ่งไปแล้วเนี่ยมันไกลมากเลยนะครับโดนต่อยทีนึงเนี่ยโอ้โห จนไม่เห็นตัวไซตามะท่านผู้ชม มันไกลมากเลยอะนะครับโอ้โห นี่คือความแรงของหมัดพิฆาตของไซตามะนะครับนะ โอ้โห โอ้โห มันห่างไกลกันไปกี่กิโลวะเนี่ยนะครับนะกิโลดึงได้แล้วผมว่าต่อยทีนึงเนี่ยนะครับ เออตกลงมึงมารีวิวไซตามะหรือมารีวิวบาเรียวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับพี่ Dark Places นะครับนะหรือว่าพี่บายบายของเรานะครับซึ่งบอกเลยว่าล่างสองนะครับเอาดูซิสร้างบาเรียมาแล้วนะครับโอ้เครื่องกระตุกเลยไม่ดุกเลยนะครับนะโอเคค่อยๆเดินไปพี่ค่อยๆเดินไปนะครับผ่านมาด้านนี้ก่อนนะครับนะบายบายอ่ายิงมาสิยิงไปแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหเครื่องกระตุกแล้วครับหันเข้าไปทีนึงนะครับนะโอเคขอหยุดแป๊บโอ้ขนาดกูหยุดยังแหลกเลยนะเนี่ยโอ้นะครับนะ mod ผมว่ามันเป็นเพราะ mod อะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เครื่องผมจะแหลกขนาดนี้นะครับนะเออโอ้โหนะครับนะนะนะขนาดผมเล่นเกม จี ที เอ ปรับภาพสูงสุดแม่งยังไม่เป็นไรเลยนะครับสำหรับเกม TABS แม่งสักเป็นนะครับนะสงสัยเป็นเพราะ mod อะผมว่านะครับนะเอออ้าวโอ้บาเรียโอ้โหบาเรียก็ยังสู้ไม่ได้นะครับนะโอ้โหเด้งกลับใส่พวกตัวเองนะครับนะปล่อยหมึกนรกไปนะครับนะเออหมึกดำนรกไปก็เด้งกลับมานะครับพูดง่ายๆก็คือเหมือน เหมือนตัวไอ ไอไอ้บายบายนี่แหละนะครับโอ้โหเดินไปโอ้โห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 มึงเจ็บไหมเนี่ยโดนของตัวเองผมว่ามันฆ่าไอ้นี่ได้ว่ะเอาไอ้นี่ก็เลือดไม่ลดเหมือนกันว่ะเอาเอายิงกันไปยิงกันมาเอาชาตินี้เมื่อไหร่จะจบนะอ่ะขอซูมไปไกลๆก่อน เพื่อลดความแหลกนะครับนะ เอออ่ะโอ้โหมีค่าเท่าเดิมเลยนะครับนะแหลกเหมือนเดิมนะครับโอเคขอข้ามไปเลยดีกว่านะครับคงชาตินี้คงสู้กันไม่ได้นะครับนะถ้าไอ้นี่ไม่เปิดบาเรียก่อนนะครับเออถ้ามันเปิดบาเรียมันก็จะตายเออประมาณนั้นแหละ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับรถถังดูซิว่าไอ้นี่นะครับอ่ะมึงรีบปล่อยเลยบาเรียเนี่ยมึงรีบปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนเอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละมันยิงเข้ามาแล้วนะครับโอ้โหเด้งกลับไปเฮ้ย เฮ้ย อ่าเอาละครับมาตอนนี้มาเจอกับรถถังนะครับนะกูว่ามึงรีบปล่อยเหอะรีบปล่อยรีบปล่อยเดี๋ยวซวยเออเฮ้อรีบปล่อยก่อนเออเครื่องแหลกแล้วเครื่องแหลกแล้วเออเออขอหยุดก่อนขอหยุดแป๊บนึงก่อนนะครับนะโอเคมาดูภาพช้ากันใหม่นะครับนะและดูตามผมนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นปุ้ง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 โอ้โห เฮ้ยนี่มันลูกกระสุนรถถังนะเว้ยโอ้โหมึงเด้งเป็นปิงปองเลยนะครับนะโอ้โหรถถังถึงกับเจ็บตัวโอ้โหนะครับโอ้รถถังเทอร์มินาเตอร์บ้าคลั่งอยู่แล้วนะครับจะเข้าไปเหยียบอย่างเดียวนะครับนะขอโทษเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าตอนนี้เครื่องทุกคนเฮ้ยเครื่องผมแหลกนะครับนะเนื่องจาก mod แม่งมีปัญหานะครับแต่ถ้าคุณเห็นช่องฝรั่งว่าเออพี่ช่องฝรั่งก็ไม่เห็นเป็นไรก็เรื่องของเขานะครับเพราะว่าเขาการจอแรงของผมอ่ะเออนะครับนะ <laughs> เออสรุปก็คือหน้าจอมึงกากนะครับนะเออหน้าจอทำงานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะโอ้โหดูดูดูแหลกหมดแล้วไม่มันเลยอะ เฮ้ยตัวมัน เอาละครับนะนี่จะเป็นการสู้รบครั้งสุดท้ายนะครับเนื่องจากเอ่อมันแหลกแล้วมันก็ไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับนะเออเดี๋ยวผมจะไปเพิ่มการ์ดหน้าจอมาให้ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับนะแต่ว่าอีกปีหนึ่งอะนะเจอกัน <laughs> นะครับกับการ์ดหน้าจอใหม่นะครับนะเออซึ่งก็บอกได้ว่าข่าวดีนะครับจะต้องมาเจอกับพี่อันนี้นะครับนะซึ่งตอนนี้ผมสร้างบาเรียไปแล้วนี่หันไปทีไรแม่งแหลกทุกทีนะครับนะโอเคมาเราจะมา slow กันดีกว่านะครับนะ slow แบบทางฝั่งโอ้โหซุปเปอร์ชาวนาของเรานะครับนะ เอาละผมจะค่อยๆ slow ไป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  ชนมันชนมันโลดชนได้ไหมตูมโอ้โหย เฮ้ยปิวออกจากบาเรียเลยนะครับโอ้ยแหลกกูไม่ไม่เราต้องฟรี มันแหลกจังเลยว่ะ โอ้ยหันไปทางนี้ทีไรแม่งแหลกทุกทีนะครับนะเออนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้แหละในการเล่นบาเรียนะครับผมไม่อยากหันไปทางนู้นนะมันแหลกนะครับนะเออนี่จะไม่ให้แหลกได้ไงล่ะมี mod โคตรเยอะเลยนะครับดูดิดู mod ดู mod ผมดิดู mod ดู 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 mod ของผมดินะครับนะที่มันทำให้เครื่องผมแหลกเนี่ยก็เป็นเพราะ mod ด้วยนะครับนะส่วนหนึ่งเลยส่วนหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับนะเออนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแหละบ๊ายบาย